ทยานแห่งชาติป่าหินงาม นี่คือทางขึ้นนะคะสำหรับต่างชาติ 200 เราจ่ายเรียบร้อยแล้ว มาประมาณ 200 กว่ากิโล 240 กิโลนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นวันจันทร์เนาะเหมาลาน เราคงจะพักแค่คืนเดียว แต่ว่าไม่ได้พักเต็นท์นะ อันนี้รีวิวในจะหายก่อน ไม่แน่ใจว่าจะพักได้ไหม เพราะว่ามีพัดลมแค่2ตัว ที่ป่าหินงามนะคะ อันนี้ก็เต็นท์ใหม่เรานี่จะหาย คุณดิชากำลังดูคู่มือในการติดตั้งอ๋อ but you make set already. I buy อุ้ย inside put inside no outside.
Oh, it goes inside.
No out, no outside.
Okay, now I understand.
เดี๋ยวจะช่วยแกกลาง อันนี้รีวิวของเต็นท์เนเจอร์ไฮรุ่นที่2นะคะ Correct รุ่นที่2นะคะ ก็ใหม่ๆเลย มากางที่นี่ใหม่ๆเลย สวัสดีค่ะ คุณริชาร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือเก้าอี้ของคุณนกนะคะ เป็นที่พาดเท้าด้วยแล้วก็เป็นเก้าอี้ข้างในด้วยนะคะเป็นโต๊ะข้างในได้ อันนี้เนเจอร์ไฮตัวใหม่นะคะ ตัว Collection 2 นะคะ หมายถึงว่ารุ่นที่2นะคะ ตัวนี้จะ
Hey.
กางได้ไว แล้วก็เป็นที่แรกที่เรามารีวิวเต็นท์นะคะ ของ Naturehike มีทั้งหมดผ้าเขาก็หนาด้วย สมราคาไม่แพงมากนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ 7,800 นะคะ จากราคาเต็ม 12,900 นะคะ ตัวเนี้ย แล้วก็เสาเป็นของ Naturehike ทากสามารถไฟชีตสามารถเอาออกได้เป็นซิปอย่างนี้นะคะ มีเดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างสามารถทำกันฝนได้อีกยืดออกมา ก็ใช้สมอบกตอก ประสบความสำเร็จมาก อันนี้ก็หน้าต่างอีกอันนึงนะคะ หน้าต่างอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวก็มีหน้าต่างสามสี่บานนี้อยากจะมากางนัก มาแรกๆก็ร้อนนะคะ พอตกเย็น ตอนแรกว่ากางเสร็จแล้วจะไปพักข้างนอก หรือพักบ้านพักอะไรเงี้ย พอเสร็จแป๊บนึงมีน้องๆมาเป็นเพื่อน แล้วก็มีน้องผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มานอน เขานอนเปล แล้วก็น้องมาจากสุพรรณบุรีนะคะ ไปรู้จักกันที่ร้านค้าเมื่อกี้เนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ถามชื่อเลย เราก็เลยต้องรีวิวเต็นท์เราก่อนนะคะ ข้างในก็จะนอนได้5ท่านนะคะ ไม่เบียดนะคะ นอนได้5ท่านเลย คุณริชาร์ด are you happy?
Very happy.
เก้าอี้ของแกตัวละ2ดิฉัน ตกตัวละ 1,800 นะคะ นี่จะหายสามารถพิงได้นอนได้
You say camping with Madame Nook.
นะคะ
Richard says glamping, glamorous camping, glamping with Madame Nok.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Nice shade, nature hike
อือฮึ เขาชอบ
tent,
แล้วเราก็มีเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะโอเคไหม
chairs.
เต็นท์ใหญ่พอสมควรนะคะ เอาประมาณนี้ เดี๋ยวต่อนะคะ เราจะมารีวิวห้องข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างเหมือนกับบ้านคนเลย เปิดออกมาเวบนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก กลัวฝนตกไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกนะคะ ไม่มีน้ำเข้าข้างล่าง เต็นท์พวกนี้เขาจะ ตัวเคลือบตรงนี้ก็คนเล่นเต็นท์เขาก็จะสอนเราอยู่ว่าถ้ามันเสื่อมแล้วก็ซื้อ เดี๋ยวเราจะไปเดิน ผาหินงามก่อนนะคะ วันนี้ขอจบรีวิวเต็นท์เพียงแค่นี้เดี๋ยวเตียง เบดเวย์ยังไม่เข้า เตียงของเราก็มีนะคะ ของเบดเวย์ก็คงต้องพักที่นี่เริ่มหนาวแล้ว อุ้ยเริ่มหนาวแล้วค่ะ โค อากาศ weather ดี good weather อากาศดี รู้สึกหนาวหนาวแล้วค่ะ
Very pleasant. Not cold, not hot.
โอเค ริชาร์ด you take video me นะคะ
Okay.
ก็วันนี้ก็ เราได้รีวิวเต็นท์เนเจอร์ไฮแล้วขอขอบคุณทุกคนนะคะโปรดกดติดตาม สับตะไคร้ กดกระดิ่ง นี่ในช่อง Travel to Camp with madame Nok นะคะ ขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ